คุณเคยเห็นลูกสะใภ้ถูกแม่ผัวดูถูกตรงหน้าไหม เสียงเยาะเย้ยและสายตาที่เต็มไปด้วยความหยิ่งโส แต่เพียงประโยคเดียวจากปากเธอ ทุกอย่างบนโต๊ะอาหารก็เปลี่ยนไปทันที แม่ผัวถึงกับเงียบกริบ คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น เธอกล้าเอ่ยคำพูดนี้เพราะอะไร และผลลัพธ์มันทำให้ทุกคนในบ้านช็อกจนพูดไม่ออก ค่ำคืนนั้น โต๊ะอาหารในบ้านใหญ่ถูกจัดอย่างหรูหรา แสงไฟจากโคมระย้าเปล่งประกายสว่างนุ่มนวล จานอาหารวางเรียงรายมีกลิ่นหอมลอยอบอวล ลูกสะใภ้นั่งตัวตรงข้างกายสามีที่เธอรัก เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆคล้ายเสียงเตือนใจ บรรยากาศดูอบอุ่นแต่กลับซ่อนความกดดันบางอย่าง แม่ผัวจ้องลูกสะใภ้ด้วยสายตาคมกริบ ริมฝีปากแสแย่ยิ้มเย็นชา เธอเอ่ยเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน ผู้หญิงอย่างเธอจะดูแลบ้านนี้ไหวหรือ เสียงหัวเราะเบาๆจากญาติที่นั่งข้างๆดังตามมา ลูกสะใภ้ก้มหน้าลงสายตาพลันพร่ามัว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก มือเธอสัมผัสแก้วน้ำเย็นเฉียบ หยดน้ำเกาะผิวแก้วจนทำให้ปลายนิ้วสั่น เธอสูดลมหายใจลึกกลิ่นอาหารกลับกลายเป็นขมปร่าในลำคอ สามีของเธอเงียบงัน ไม่แม้แต่จะหันมอง เหมือนทุกคนบนโต๊ะกำลังรอคำตอบเพียงคำเดียว ลูกสะใภ้เงยหน้าช้าๆ สายตาของเธอนิ่งและแน่วแน่ แสงจากโคมไฟสะท้อนดวงตาที่วาววับ เธอเอ่ยเพียงประโยคเดียว เสียงของเธอชัดเจนและหนักแน่น ทุกคำสะท้อนก้องไปทั่วโต๊ะอาหาร ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา เสียงหัวเราะเงียบลงในพริบตา แม่ผัวหยุดนิ่งมือที่ถือช้อนแข็งค้างกลางอากาศ ความเงียบเข้าครอบงำ ทุกคนหันไปมองเธอ ดวงตาของแม่ผัวเบิกกว้างอย่างคาดไม่ถึง แม่ผัวกระพริบตาหลายครั้ง เหมือนพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ใบหน้าเธอแดงเรื่อด้วยความอับอายและความโกรธ แต่คำพูดใดๆไม่สามารถหลุดออกจากปากได้ ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง หัวใจของเธอยังเต้นแรงแต่ความมั่นใจเริ่มแผ่ซ่านในกาย ทุกสายตาที่จับจ้องทำให้เธอรู้สึกถึงพลังของคำพูดตัวเอง เหมือนโลกทั้งใบบนโต๊ะอาหารหยุดหมุน บรรยากาศที่เคยอึดอัดกลับเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดเฉียบพลัน เสียงจานชามที่เคยกระทบกันเบาๆหยุดนิ่ง เพียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างก็ยังทำให้ความเงียบยิ่งหนักแน่น แม่ผัวกัดริมฝีปากแน่น สายตาเธอเริ่มสั่นไหว ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ ทำไมลูกสะใภ้ถึงกล้าเอ่ยคำพูดนั้น และทำไมทุกคนถึงหยุดฟังอย่างตั้งใจ ลูกสะใภ้รู้สึกถึงพลังของความจริงที่ออกมาจากปากตัวเอง ไม่ใช่ความหยาบคาย ไม่ใช่การโต้เถียง แต่เป็นความมั่นใจและความกล้าที่จะปกป้องตัวเอง เธอยกแก้วน้ำขึ้น กลืนน้ำเย็นเข้าปากช้าๆ รู้สึกถึงความสงบที่เริ่มแผ่ซ่านในกาย แต่สายตาของแม่ผัวยังคงจ้องเธออย่างจับผิด เงียบ ทุกเสียงเหมือนถูกดูดหายไป แม้กระทั่งเสียงลมหายใจของเธอเองก็ชัดเจนในความเงียบ ลูกสะใภ้ยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มอ่อนแอ แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นคงและอำนาจ แม่ผัวก้าวถอยหลังเล็กน้อย เก้าอี้ของเธอเลื่อนลั่นบนพื้นไม้ แต่ไม่กล้าพูดอะไร ความรู้สึกที่เคยอยู่เหนือผู้อื่นถูกความจริงและความมั่นใจบดบังหมดสิ้น ญาติที่นั่งรอบโต๊ะเริ่มเอ่ยเสียงกระซิบเบาๆ บางคนสังเกตว่าลูกสะใภ้ไม่ได้หวั่นไหว แต่กลับยืนหยัดอย่างสง่างาม เหมือนผู้หญิงคนนี้มีพลังที่ไม่ธรรมดา ลมหายใจทุกคนติดขัด ความอึดอัดกลับกลายเป็นความตื่นเต้น บางคนในใจเริ่มถาม ว่าทำไมลูกสะใภ้ถึงมีความกล้าแบบนี้ และทำไมแม่ผัวถึงดูอ่อนแรงลงเพียงเพราะประโยคเดียว ลูกสะใภ้ยกสายตามองตรงไปยังแม่ผัว ในดวงตาเธอไม่มีความเกรงกลัว มีแต่ความชัดเจนและความหนักแน่น เหมือนคำพูดของเธอเป็นดาบคมที่แทงเข้าไปในหัวใจของแม่ผัว แม่ผัวก้มหน้าลง ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา เสียงหัวใจของทุกคนบนโต๊ะเต้นแรง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไร เหมือนเวลาหยุดนิ่งรอบๆตัวเธอ ลูกสะใภ้ถอนหายใจเบาๆ แต่ไม่ใช่หายใจเพื่อความเหนื่อยล้า แต่เป็นหายใจแห่งชัยชนะ ความรู้สึกที่กดดันมาตลอดถูกปลดปล่อยออกไป เพียงแค่ประโยคเดียวทำให้เธอเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ แม่ผัวยังคงนิ่ง เหมือนทุกคำพูดที่เคยพูดถูกกลืนหายไปกับความอับอาย และลูกสะใภ้รู้ ว่านับตั้งแต่ตอนนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกสะใภ้ที่ถูกดูถูกอีกต่อไป บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็แฝงด้วยความเคารพและเกรงกลัวบางอย่าง สายตาของทุกคนจับจ้องลูกสะใภ้เหมือนรอให้เธอก้าวต่อไป และทุกคนรู้ว่า โลกของครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกสะใภ้ยกมือแตะจานอาหารช้าๆ เสียงโลหะกระทบจานดังกังวาน แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระทบจานธรรมดา มันคือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง เสียงแห่งอำนาจที่เธอเพิ่งค้นพบในตัวเอง แม่ผัวยังคงก้มหน้า แต่ลึกลงไปในใจ รู้ดีว่าประโยคเพียงหนึ่งเดียวทำให้ตำแหน่งเหนือผู้อื่นของเธอสั่นคลอน และลูกสะใภ้ยืนอยู่ตรงนั้น สง่างาม เงียบ แต่ทรงพลังอย่างไม่มีใครคาดคิด เสียงช้อนกระทบจานเริ่มเบาลง แต่ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง สายตายังคงจับจ้องแม่ผัว ความเงียบเต็มโต๊ะอาหารกลายเป็นเวทีของความตึงเครียด แม่ผัวยกสายตามองลูกสะใภ้ช้าๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ บางส่วนในใจเริ่มสั่นไหว เหมือนการควบคุมที่เธอเคยมีถูกทลายลงอย่างรวดเร็ว ญาติญาติบางคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ เสียงซุบซิบนั้นเหมือนลมพัดผ่าน แต่ทุกคนรู้ว่าไม่มีใครกล้าแทรกคำพูดเข้ามา เพราะลูกสะใภ้คนนี้ เธอไม่ได้กลัวใคร ลูกสะใภ้เอื้อมมือหยิบแก้วน้ำอีกครั้ง สัมผัสเย็นเฉียบของน้ำเหมือนทำให้เธอรู้สึกมั่นคง หัวใจของเธอเต้นช้าลง แต่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอแข็งแรงขึ้น แม่ผัวยังคงนิ่ง มือที่ถือช้อนเกร็งแน่น ความเงียบทำให้เสียงลมหายใจดังชัดเจน ลูกสะใภ้เริ่มยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ใช่ความพอใจอย่างยิ่ง แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่เพิ่งเอาชนะความกลัว บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นความเคารพแบบเงียบๆ แม่ผัวเริ่มละสายตา แต่ลูกสะใภ้จับทุกการเคลื่อนไหว รับรู้ถึงความอ่อนแรงและความลังเลของเธอ ทุกคำพูดที่เคยถูกดูถูก ทุกสายตาที่เคยจิกกัด ตอนนี้ถูกย้อนกลับไปยังแม่ผัว เหมือนพลังแห่งความมั่นใจของลูกสะใภ้กลืนทุกสิ่งรอบตัว ญาติญาติเริ่มค่อยๆหายใจเฮือกใหญ่ พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครควรประมาทลูกสะใภ้คนนี้ เธอมีอำนาจในคำพูด และความสงบของเธอเป็นดั่งดาบคมที่ไม่ต้องออกแรงมาก ลูกสะใภ้เริ่มพูดต่อ แต่ครั้งนี้เสียงเธอนุ่มลง แต่หนักแน่น ทุกคำออกมาช้าๆ เหมือนลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดบนโต๊ะอาหารกำลังถูกพลิกใหม่ แม่ผัวก้มหน้า ริมฝีปากสั่นเบาๆ แต่ไม่สามารถพูดอะไร เพราะทุกคำที่จะออกมา กลายเป็นเพียงเสียงในหัวของเธอ ลูกสะใภ้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศอย่างชัดเจน เสียงลมที่พัดเข้ามาจากหน้าต่างทำให้ม่านปลิวเบาๆ แต่ความเงียบยังคงครอบงำ ลูกสะใภ้ยิ้มอีกครั้ง สายตาของเธอส่องประกาย ไม่ใช่สายตาของหญิงสาวที่ถูกดูถูกอีกต่อไป แต่เป็นสายตาของผู้ที่ควบคุมเกม แม่ผัวถอนหายใจลึก เหมือนพยายามรวบรวมความเข้มแข็ง แต่ลูกสะใภ้ก็ยังนั่งสงบ มือวางบนตักอย่างมั่นคง ทุกการเคลื่อนไหวช้าแต่ทรงพลัง ญาติญาติเริ่มเอ่ยเสียงเบาๆ เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ แต่ไม่มีใครกล้าโต้แย้ง เพราะทุกสายตายังคงจับจ้องลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ลุกขึ้นช้าๆ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ แม่ผัวลุกตามไม่ทัน เหมือนต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แต่ลูกสะใภ้เดินอย่างสง่างาม ทุกคนต้องหยุดมอง ทุกสายตาไม่สามารถละออกไปได้ เสียงลมหายใจของทุกคนหยุดชั่วขณะ เหมือนโลกทั้งใบบนโต๊ะอาหารหยุดหมุน ลูกสะใภ้ก้าวไปยังปลายโต๊ะ สายตาจับจ้องทุกคน และเพียงแค่การยืนสง่า ก็ทำให้ทุกคำพูดที่เคยเหยียดหยามถูกกลืนหายไปในความเงียบ แม่ผัวยังคงก้มหน้า หัวใจเต้นแรง ทุกคำพูดที่เคยมีพลัง ตอนนี้ไม่มีค่า และลูกสะใภ้เธอเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ใหม่บนโต๊ะอาหาร ลูกสะใภ้นั่งลงอีกครั้งอย่างสง่างาม ไม่รีบร้อนไม่หวั่นไหว สายตายังคงจับจ้องแม่ผัว ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนเวลาบนโต๊ะอาหารนี้อยู่ในกำมือของเธอ แม่ผัวก้มหน้า ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา ใบหน้าซีดเผือด ความโกรธและอับอายปะปนกัน เหมือนหัวใจของเธอถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ญาติญาติหลายคนเงียบสนิท เพราะรู้ดีว่าลูกสะใภ้มีพลังมากกว่าที่คิด คำพูดเพียงประโยคเดียว สามารถทำให้แม่ผัวหยุดทุกการเคลื่อนไหว และเปลี่ยนบรรยากาศในห้องทั้งหมด ลูกสะใภ้ยกแก้วน้ำขึ้นช้าๆ เสียงน้ำกระทบแก้วดังเล็กน้อย เหมือนเป็นการเตือนทุกคนว่า เธอไม่เพียงนิ่งเฉยแต่เธอมีความมั่นคงและความกล้าที่ทำให้ทุกคนต้องฟัง แม่ผัวเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความเป็นใหญ่ที่เคยมี ตอนนี้เหมือนถูกลูกสะใภ้แย่งไป ทุกคำสั่งคำพูดข้ออ้าง ดูเหมือนไม่มีค่าอีกต่อไป ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความชิงชัง แต่เป็นรอยยิ้มแห่งความสง่างาม ความมั่นใจและความเข้าใจในพลังของตัวเอง ทุกคนรอบโต๊ะเริ่มเงียบ บางคนเริ่มกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ รู้สึกถึงความเครียดที่ลูกสะใภ้สร้างขึ้น เหมือนทุกการหายใจของเธอมีอำนาจ เหมือนทุกสายตาที่จับต้องเธอต้องหยุดนิ่ง แม่ผัวยังคงก้มหน้า มือที่ถือช้อนเกร็งแน่น ใบหน้าสั่นเล็กน้อย เหมือนทุกคำพูดที่เคยพูดมากลับมาเป็นหินหนัก และทุกคำดูถูกที่เคยทำให้ลูกสะใภ้อึดอัด ตอนนี้กลับกลายเป็นความเงียบหนักแน่นและความเคารพ ลูกสะใภ้เริ่มพูดอีกครั้ง เสียงชัดเจนนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลัง ทุกคำที่เอ่ยออกมาทำให้ทุกคนบนโต๊ะต้องตั้งใจฟัง เหมือนโลกทั้งใบรอบโต๊ะอาหารหยุดหมุน และทุกสิ่งขึ้นอยู่กับคำพูดของเธอ แม่ผัวก้มหน้า รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ภายในใจ ความเงียบเข้าครอบงำ แม้แต่ลมหายใจก็หนักแน่นและช้า ทุกคำพูดที่เคยกดดันลูกสะใภ้ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงต้านไม่ให้เธอสามารถเอาชนะได้ ลูกสะใภ้ยิ้มอีกครั้ง สายตานิ่งสงบ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกคนเริ่มตระหนักว่า เธอไม่ได้เป็นเพียงลูกสะใภ้ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นผู้ที่สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ความเงียบยาวนาน เหมือนเวลาถูกยืดออกเป็นนาที ทุกเสียงรอบตัวเบาลง ทุกสายตาต้องจับจ้องเธอ และลูกสะใภ้รู้ดีว่า เพียงแค่การนิ่งสงบ ก็ทำให้เธอชนะใจทุกคนบนโต๊ะอาหาร แม่ผัวยังคงนิ่ง แต่ในใจเริ่มสั่นไหว บางส่วนเริ่มยอมรับว่า การดูถูกและอำนาจเก่าของเธอ ไม่สามารถมีผลเหนือผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ได้ ลูกสะใภ้ยกมือแตะจานอาหารช้าๆ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเธอ คือการประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้ทุกคนต้องเคารพเธอ และไม่มีใครสามารถดูถูกเธออีกต่อไป บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นความเงียบสงบผสมกับความเคารพ ทุกสายตาจับจ้องเธอ และทุกคนรับรู้ว่า ลูกสะใภ้คนนี้ ได้กลายเป็นผู้ชี้นำเกมในบ้านหลังนี้อย่างแท้จริง ลูกสะใภ้นั่งเงียบสงบ มือวางบนตักอย่างมั่นคง ดวงตาเธอจับต้องแม่ผัวโดยไม่ละสายตา เหมือนต้องการสื่อสารว่าเธอไม่หวั่นไหวและไม่ยอมจำนน แม่ผัวยังคงก้มหน้า แต่ข้างในใจเริ่มสั่นไหว ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆของลูกสะใภ้ทำให้เธอรู้สึกถึงอำนาจที่สูญเสียไป และสายตาที่เคยเย็นชา กลับเต็มไปด้วยความลังเลและอับอาย ญาติญาติรอบโต๊ะเริ่มกระซิบกันเบาๆ บางคนรู้สึกตื่นเต้น บางคนรู้สึกประทับใจ แต่ไม่มีใครกล้าแทรกคำพูด เพราะทุกสายตายังคงจับจ้องลูกสะใภ้เหมือนโลกทั้งใบถูกหยุดเอาไว้ตรงหน้าพวกเขา ลูกสะใภ้เอื้อมมือหยิบแก้วน้ำขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอวางมันลงอย่างช้าๆ เหมือนเป็นการประกาศความมั่นคง ทุกสายตาที่จับต้องรู้สึกถึงความสงบ แต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ชัดเจน แม่ผัวเริ่มขยับตัวเล็กน้อย พยายามทำเหมือนยังควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ลูกสะใภ้สังเกตทุกการเคลื่อนไหว และยังคงนิ่งสงบ เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ใต้สายตาเธอ ลูกสะใภ้เอ่ยประโยคใหม่ แต่ครั้งนี้เธอพูดเบาๆ แต่หนักแน่น ทุกคำสะท้อนไปทั่วโต๊ะอาหาร เหมือนลมพัดแรงที่ทำให้ทุกคนต้องตั้งใจฟัง เสียงหัวเราะและเสียงสนทนาที่เคยมี ถูกกลืนหายไปในความเงียบ แม่ผัวก้มหน้าอีกครั้ง เหมือนยอมรับในอำนาจที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ และทุกความหยิ่งผยองที่เคยมี ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความเงียบและความเคารพ ลูกสะใภ้ยกสายตามองรอบโต๊ะ สายตาของเธอไม่หวั่นไหว แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจในพลังของตัวเอง ทุกคนรอบตัวเริ่มตระหนัก ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและความคิดของทุกคนได้ แม่ผัวยังคงนิ่ง แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความสั่นไหว ความมั่นใจที่เคยมี เริ่มลดลงทีละน้อย ทุกคำพูดที่เคยทำให้ลูกสะใภ้รู้สึกอึดอัด ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงหนุนให้เธอเข้มแข็ง ลูกสะใภ้ถอนหายใจเบาๆ แต่หายใจนั้นเต็มไปด้วยชัยชนะ เหมือนทุกสิ่งที่เคยกดดัน ตอนนี้ถูกปลดปล่อยออกไป และทุกสายตาที่จับจ้อง ยอมรับในความสง่างามและอำนาจที่เธอมี บรรยากาศบนโต๊ะอาหารยังคงเงียบสงบ แต่มีแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เหมือนทุกคนรู้ดีว่า หลังจากวันนี้ ลูกสะใภ้คนนี้ ได้กลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ และไม่มีใครกล้าเทียบเทียมกับเธออีกต่อไป ทุกจานอาหารบนโต๊ะยังคงวางเรียงอยู่ แต่เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกสายตาที่มองลูกสะใภ้เต็มไปด้วยความเคารพ และความเกรงกลัวบางส่วน ลูกสะใภ้ยกมือแตะจานช้าๆ เหมือนเป็นการประกาศว่า เธอคือผู้กำหนดกฎเกณฑ์บนโต๊ะอาหาร และแม้แต่แม่ผัวก็ต้องยอมรับในอำนาจของเธอ ความเงียบยาวนาน แต่ไม่อึดอัด เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกสายตายังคงจับจ้องลูกสะใภ้และทุกคนรู้ว่า จากนี้ไป โลกของครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง มือวางบนตักอย่างมั่นคง สายตายังคงจับจ้องแม่ผัว เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เป็นการประกาศอำนาจโดยไม่ต้องเอ่ยคำ แม่ผัวยังคงก้มหน้า แต่หัวใจของเธอสั่นแรง ความหยิ่งโสและความมั่นใจที่เคยมี ตอนนี้เหมือนถูกลมพัดพาไป ทุกความพยายามที่จะกลับมาควบคุม ล้มเหลวลงเพราะเพียงสายตาและความนิ่งสงบของลูกสะใภ้ญาติญาติที่นั่งรอบโต๊ะเริ่มกระซิบกันเบาๆ บางคนจับจ้องลูกสะใภ้ด้วยความประทับใจ บางคนเริ่มตระหนักว่า หญิงสาวตรงหน้านี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่มีพลังบางอย่างที่สามารถสั่นสะเทือนใจคนได้ ลูกสะใภ้หายใจลึก เสียงหายใจของเธอเรียบง่ายแต่หนักแน่น เหมือนทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความมั่นคง และทุกคนบนโต๊ะรับรู้ถึงพลังนั้น ไม่มีใครกล้าขัดขวางหรือวิจารณ์ แม่ผัวยังคงนิ่ง แต่สายตาเริ่มหลบเลี่ยง มือที่ถือช้อนเกร็งแน่น ความรู้สึกผิดและความอับอายผสมปนเป เหมือนทุกคำพูดที่เคยทำร้ายลูกสะใภ้ ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงยอมรับโดยไม่ตั้งใจ ลูกสะใภ้ยิ้มเล็กๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความพอใจหยิ่งโส แต่เป็นรอยยิ้มแห่งชัยชนะและความสง่างาม ทุกสายตาบนโต๊ะหยุดนิ่ง และทุกคนรู้ว่า สถานการณ์นี้ถูกควบคุมโดยผู้หญิงตรงหน้า บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเปลี่ยนไป ความเงียบที่เข้มข้น เต็มไปด้วยความเคารพและความระแวง ทุกคนรับรู้ได้ว่า หลังจากนี้การตัดสินใจ และความสัมพันธ์ในบ้านนี้ จะต้องถูกมองใหม่ทั้งหมด ลูกสะใภ้ยกแก้วน้ำขึ้น แต่คราวนี้ช้าและมั่นคง เสียงน้ำกระทบแก้วเบาๆ เหมือนเป็นการเน้นย้ำถึงอำนาจและความสงบ ทุกคนรอบตัวรับรู้ถึงสิ่งนี้ และไม่กล้าโต้แย้งหรือพูดอะไร แม่ผัวยังคงก้มหน้า แต่ในใจรู้ดีว่าต้องปรับตัว ความเหนือกว่าที่เคยมี ตอนนี้สูญสลายไปต่อหน้าผู้หญิงตรงหน้า ทุกความหยิ่งโสและคำดูถูก กลายเป็นเพียงเงาที่จางหาย ลูกสะใภ้นั่งสงบ ดวงตายังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว แต่ไม่ได้จ้องด้วยความกลัว แต่ด้วยความมั่นคงและความเข้าใจ ทุกคนบนโต๊ะรับรู้ว่า เธอคือผู้ที่ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ญาติญาติหลายคนเริ่มเปลี่ยนสายตา จากความสนใจและความประหลาดใจ เป็นความเคารพและเกรงใจ ไม่มีใครกล้าออกความเห็น เพราะทุกสายตายังคงจับจ้องลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ถอนหายใจเบาๆ แต่เป็นหายใจแห่งความสงบ และความมั่นใจ ทุกสิ่งที่เคยอึดอัด ตอนนี้กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้เธอสง่างาม และทุกคนบนโต๊ะต้องยอมรับ แม่ผัวก้มหน้าลงอีกครั้ง เหมือนพยายามรวบรวมความเข้มแข็ง แต่ก็รู้ดีว่า ตำแหน่งเหนือผู้อื่นที่เคยมี ถูกท้าทายและถูกทำให้สั่นคลอนโดยหญิงตรงหน้า ลูกสะใภ้ยิ้มอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อดูถูก แต่เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็น ว่าเธอคือผู้หญิงที่มั่นคงและไม่อ่อนข้อ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความเงียบ แต่เงียบที่เต็มไปด้วยพลัง ทุกสายตายังคงจับจ้องลูกสะใภ้และทุกคนรับรู้ว่า โลกในบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากค่ำคืนนี้ ลูกสะใภ้วางมือบนตักอย่างสงบ สายตายังคงจับจ้องแม่ผัวเพียงครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆยิ้มอ่อนโยน ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะหรือความชิงชัง แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตา แม่ผัวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าซีดเผือดเริ่มอ่อนลง ความโกรธและความอับอายถูกแทนที่ด้วยความคิดทบทวน เธอรับรู้แล้วว่าการดูถูกคนอื่น ไม่ทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่ขึ้น แต่กลับทำให้เสียความเคารพไป ลูกสะใภ้กล่าวเบาๆแต่ชัดเจน เราทุกคนอยู่ในครอบครัวนี้ด้วยกัน ถ้าเราร่วมมือกันความรักและความเข้าใจจะทำให้บ้านหลังนี้อบอุ่นยิ่งกว่าเดิม ทุกสายตาในโต๊ะอาหารจับต้องไปที่เธอ เงียบสนิทแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ แม่ผัวพยักหน้าเบาๆ รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้า เหมือนยอมรับความจริงและความกล้าของลูกสะใภ้ บรรยากาศบนโต๊ะเริ่มอบอุ่นขึ้น เสียงช้อนส้อมกระทบจานกลับมาอย่างเรียบง่าย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงแห่งความขัดแย้ง แต่เป็นเสียงของความสงบและความเคารพ ลูกสะใภ้หันไปยิ้มให้สามี และสามียิ้มตอบ ความตึงเครียดที่เคยมีถูกละลายไป ความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มกลับมาแน่นแฟ้น แต่ครั้งนี้บนพื้นฐานของความเคารพและความเข้าใจ แม่ผัวยังคงอยู่ข้างลูกสะใภ้แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้ควบคุม แต่เป็นผู้ที่เรียนรู้ว่า การให้เกียรติและเข้าใจผู้อื่น คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งจริง ๆ ลูกสะใภ้นั่งสงบ สายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น รู้ว่าแม้ค่ำคืนนี้จะเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ทุกสิ่งจะจบลงอย่างสวยงาม บ้านหลังนี้จะกลับมามีความสุข ด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ทุกคนยกแก้วน้ำขึ้นพร้อมกัน และรอยยิ้มแห่งความสงบ เต็มโต๊ะอาหารในค่ำคืนนั้น โลกของครอบครัวนี้ เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยบทเรียนที่ยากจะลืม และด้วยความกล้าหาญของลูกสะใภ้ที่เปลี่ยนทุกความตึงเครียด ให้กลายเป็นความสง่างามและความอบอุ่น